ใครที่กำลังมองหาบ้านในทำเลเศรษฐกิจที่เพียบพร้อมไปด้วยความสะดวก มีครบพร้อมแล้วทุกอย่าง ทำเลกลางเมืองศรีราชา ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ หากคุณคิดจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง ต้องดูให้ดี คิดให้ดี เลือกให้ดี ติดตามบ้านดีรีวิว แล้วคุณจะไม่พลาดกับการอัปเดตข้อมูลบ้านใหม่ๆก่อนใครค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Derposh Grand Sriracha จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่เป็นโครงการบ้านเดี่ยว พรีเมียม ในสไตล์ British Japanese ราคาเริ่มต้นที่ สี่ ล้านบาท ไปจนถึง สิบหก ล้านบาท
พัฒนาขึ้นบนเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบแปด ไร่ ประกอบไปด้วยบ้านเดี่ยวทั้งหมด สองร้อยสิบแปด ยูนิตค่ะ สำหรับโครงการ Derposh Grand Sriracha ต้องบอกว่านอกจากจะให้ความสำคัญกับสิ่งอำนวยความสะดวกระดับพรีเมียมแล้ว ซึ่งทางโครงการก็ตั้งใจที่จะสร้างสังคมคุณภาพ และเป็นโครงการเดียวในศรีราชาที่มีแต่บ้านเดี่ยวทั้งหมด เพื่อตอบโจทย์การอยู่อาศัยในสังคมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลเศรษฐกิจที่เพียบพร้อมไปด้วยความสะดวก จะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมพร้อมๆกันค่ะ โครงการ Derposh Grand ตั้งอยู่ในตำบลสุรศักดิ์ อำเภอเมืองศรีราชา ติดถนนหลักสาย สามสองสี่หนึ่ง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือถนนศรีราชาสวนเสือนั่นเองค่ะ ซึ่งห่างจาก J-Park เพียง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าขับรถจาก J-Park ลงสะพานข้ามมอเตอร์เวย์มาเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะพบโครงการอยู่ติดถนนใหญ่ด้านขวามือเลยค่ะ เนื่องด้วยอำเภอศรีราชานับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี แน่นอนว่ามูลค่าของที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี และในอนาคตบนทำเลนี้จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่เชื่อมต่อแต่ละสนามบินเข้าด้วยกัน ถือว่าจะกลายเป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ทำให้ทำเลนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งโรงพยาบาล สถานศึกษาชั้นนำ คอมมูนิตี้มอลล์ ศูนย์การค้าต่างๆ และในเร็วๆนี้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศรีราชาที่จะเปิดตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งพัทยาและบางแสน หรือถ้าครอบครัวไหนชอบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ก็ใช้เวลาในการเดินทางเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
นอกจากทำเลติดถนนใหญ่ที่เข้าถึงได้ง่าย ปลอดภัย และอยู่ท่ามกลางสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ซึ่งเหมาะในการอยู่อาศัย ทางโครงการก็ให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัยสูงสุดเลยค่ะ โดยการดูแลด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเข้าออกโครงการด้วยระบบ Easy Pass
นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้ว คุณภาพชีวิตภายในโครงการก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ทางโครงการเขาจึงจัดให้มีพื้นที่สีเขียวมากถึง สอง ไร่ และมีแผนที่จะพัฒนาคลับเฮาส์ที่ครบครันที่สุดในศรีราชาด้วยค่ะ ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะโครงการเขายังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกภายในบ้าน มีการติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมไว้ภายในบ้าน ทั้งระบบ digital door lock กล้องวงจรปิด ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการเปิดหรือปิดประตู ระบบเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศ ทั้งหมดนี้สั่งการด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ
คอนเซปต์การดีไซน์ของโครงการทั้งหมดได้แรงบันดาลใจมาจากการผสมผสานของสองวัฒนธรรมด้วยกัน นั่นก็คือสไตล์อังกฤษและสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งเลือกใช้ศิลปะแนวเส้นตรงที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมตะวันตก ผสมกับฤดูกาล mood and tone ของฝั่งตะวันออก ก็จะทำให้บ้านดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้การดีไซน์ฟังก์ชันภายในบ้านก็ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของสมาชิกภายในบ้านในทุกช่วงวัยนั่นเอง บ้านในโครงการมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ซึ่งแบบที่หนึ่งนะคะ เขาจะเรียกชื่อว่า Prime Type จะแบ่งเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีพื้นที่การใช้สอยมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบหก ตารางวา ถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ สำหรับไทยเริ่มต้น พร้อมห้องอเนกประสงค์ และครัวไทยแยกส่วน ดีไซน์ภายนอกโดยการนำไม้สีโทนอ่อนสไตล์ญี่ปุ่น มาตัดกับสีเข้มของบ้าน ทำให้ฟังก์ชันภายในบ้านสวยงาม ลงตัว และบ้านมีความโปร่ง โล่ง ดูสบายตามากยิ่งขึ้น ด้วยเพดานสูงถึง สาม เมตร สำหรับบ้านแบบที่สองนะคะ จะเป็นบ้านแบบทาวน์ไทป์ไซส์ขนาดกลางค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ดินเริ่มต้น หกสิบ ตารางวา พร้อมห้องอเนกประสงค์ และครัวไทยแยกส่วน ฟังก์ชันภายในมีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องรับแขกที่มีถึง สอง ห้อง ชั้นบนและชั้นล่าง ห้องครัว โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน และห้องน้ำอย่างลงตัวสุดๆค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการ ภายในนะคะมีการจัดแบ่งพื้นที่เป็นแบบ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ บนเนื้อที่การใช้สอยมากถึง สองร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร ห้องนอนและห้องน้ำแม่บ้านแยกสัดส่วนออกมาชัดเจน และพื้นที่ดินเริ่มต้นใหญ่ถึง แปดสิบ ตารางวาค่ะตัวบ้านภายนอกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น มีการใช้ลายเส้นมาตกแต่งเพื่อให้ตัวบ้านดูโดดเด่นยิ่งขึ้น และยังใช้วัสดุลายไม้มาผสมผสานกับกระจก ให้บ้านดูทันสมัยและอบอุ่นมากขึ้น
อีกจุดที่โดดเด่นและสะดุดตามากๆ ก็คือระแนงไม้เทียม สีธรรมชาติ สูงจากพื้นจรดเพดาน บริเวณทางเข้าบ้านค่ะ มีการออกแบบมารับกับบานกระจกสูงถึงบริเวณเพดานด้านบน เพิ่มดีไซน์ให้ตัวบ้านดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้วยความที่เป็นบ้าน type ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ทางโครงการเขาก็มีการออกแบบให้ฟังก์ชันการใช้งานครบสำหรับทุกคนในครอบครัวจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของการจอดรถค่ะ บ้านไหนที่มีสมาชิกหลายท่าน ไม่ต้องกังวลว่าที่จอดรถจะไม่พอ เพราะว่ามีที่จอดรถในร่มถึง สาม คันด้วยกันค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ พื้นที่อเนกประสงค์นะคะ จะจัดเก็บอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ถุงก๊อฟนะคะ อุปกรณ์ทำสวน เรียกได้ว่าอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ดูสะอาดและก็สบายตามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านกันต่อเลยค่ะ ทางโครงการมีการออกแบบนะคะให้ทางเข้าออกได้ถึง สอง ทางด้วยกันค่ะ มีทั้งพื้นที่ที่สามารถเชื่อมกับพื้นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีการเข้าออกผ่าน digital door lock นะคะ ใช้ทั้งระบบคีย์การ์ดแล้วก็ password ค่ะ อีกหนึ่งประตูทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ สังเกตว่าจะมีความสูงถึงบริเวณด้านบนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถรับแสงจากธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านได้ เน้นในเรื่องของการประหยัดไฟ และยังดูสวยงามนะคะ ในสไตล์ modern luxury ด้วยค่ะ เมื่อเข้าสู่ตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลยค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ออกแบบให้เป็น double volume จากพื้นถึงเพดานสูงถึง หกจุดสาม เมตร เพราะฉะนั้นนะคะก็จะทำให้บ้านดูโล่งและก็โอ่โถงสุดๆเลยค่ะ ทางโครงการนะคะเขาก็จะมีการออกแบบให้ฟังก์ชันทุกพื้นที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ อย่างพื้นที่ที่เราอยู่กันนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับโซนนั่งเล่นค่ะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ ไปยังโซนห้องรับประทานอาหาร สวยงามมากๆ เผื่อว่าวันไหนมีเพื่อนๆมีแขกมานะคะ ก็จะจัดต้อนรับอาหารบริเวณด้านนี้ หรือว่าจะเป็นมุมนี้กับ Pantry Area ค่ะ สามารถใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ห้องครัวนะคะ ก็จะมีการแบ่งแยกสัดส่วนอย่างชัดเจน เวลาที่เราทำอาหารเนี่ยก็จะมีกลิ่นอาหารใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะไม่ไปรบกวนห้องอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ห้องครัวก็ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างหลังบ้าน และเชื่อมต่อไปยังห้องของแม่บ้านด้านหลังอย่างสะดวกสบายค่ะ ซึ่งห้องแม่บ้านถูกดีไซน์ให้แยกทางเข้าออกจากตัวบ้านอย่างชัดเจน เพื่อความเป็นส่วนตัวของสมาชิกภายในบ้านนั่นเองค่ะ บริเวณชั้นล่างนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับห้องนอนให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการออกแบบไม่ให้มีสเต็ปค่ะ เป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ และมีฟังก์ชันนะคะ ที่น่าสนใจด้านนี้เลยค่ะ จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ ให้คุณได้ออกไปสัมผัสกับบรรยากาศด้านนอก สามารถเปิดกระจกออกไปได้เลย ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ก็จะสามารถเดินเข้าสู่ห้องน้ำบริเวณชั้นล่างที่อยู่ใกล้กันได้อย่างสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเดินไกล รองรับการใช้งานวีลแชร์ แล้วก็มีม้านั่งสำหรับอาบน้ำด้วยค่ะ เมื่อเข้าสู่บริเวณชั้นสองของบ้านนะคะ ก็จะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งบริเวณด้านนี้นะคะ สามารถที่จะปรับให้เป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นส่วนตัวของคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นโซนห้องทำงานนะคะ เพิ่มโต๊ะทำงาน เพิ่มแล็ปท็อปเข้าไปนะคะ ก็ดูทำงานได้อย่างสงบ แล้วก็มีสมาธิชิลๆเลยค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะจะเป็นมุม Double Volume นะคะ นอกจากจะทำให้อากาศถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้านอย่างสะดวกแล้ว ยังทำให้โปร่งโล่งไม่อับทึบ และที่สำคัญนะคะ ถือว่าเป็นมุมไฮไลท์ของตัวบ้านที่สวยงาม แล้วก็หรูหรามากๆค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดภายในบ้านนะคะ แล้วเราก็จะใช้ห้องนี้แหละในการพักผ่อน แล้วก็ใช้เวลาอยู่มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นทางโครงการค่ะ เขาก็เลยออกแบบให้มีฟังก์ชัน ทั้งห้องน้ำและระเบียงส่วนตัวมาให้เลยค่ะ ด้วยขนาดห้อง Master Bedroom ที่กว้างขวางนะคะ ทำให้สามารถวางเตียง King Size อย่างสบายๆ และก็ยังมีฟังก์ชันที่ออกแบบไว้รองรับการทำ Walk-in Closet ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ บริเวณระเบียงค่อนข้างกว้างขวางค่ะ สำหรับใครที่ชอบจัดสวนสามารถนำต้นไม้มาเพิ่มเติมความสดชื่นได้เลย ซึ่งราวระเบียงทางโครงการเลือกใช้เป็นวัสดุกระจกเทมเปอร์ แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย และมีความสวยงามโมเดิร์นอีกด้วยค่ะสำหรับห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนอนจะมีขนาดใหญ่และกว้างขวาง มีการจัดพื้นที่ให้แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีการติดตั้งอ่างจากุซซี่แบบลอย คุณภาพดีไซน์หรูไว้ และในส่วนของสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำทั้งหมดของโครงการ เลือกใช้แบรนด์ชั้นนำจาก American Standard สวยงามคงทน อายุการใช้งานยาวนานค่ะ ถัดมาใกล้ๆกันก็จะเจอกับห้องนอนเล็กอีกสองห้อง ซึ่งสามารถวางเตียง king size ได้อย่างสบายๆ และก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับจัดโซนอเนกประสงค์ได้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ นอกจากนี้ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องก็ถูกออกแบบให้มีห้องน้ำในตัว เพื่อความเป็นส่วนตัวและสะดวกสบายของสมาชิกในครอบครัวค่ะ สำหรับครอบครัวไหนที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ที่มีพื้นที่ดินเยอะมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป สามารถมาชมที่โครงการ Derposh Grand Sriracha ได้เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจคนที่ชอบบริเวณที่ดินรอบบ้านกว้างๆแน่นอน ด้วยมูลค่าของที่ดินในอำเภอศรีราชาที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี ต้องบอกว่าโครงการ Derposh Grand Sriracha ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเซปต์และการออกแบบที่สวยงาม และไม่ตกยุค นอกจากนี้นะคะยังมีการมอบคุณภาพชีวิตที่ครบครันให้กับลูกบ้าน มีการคำนึงถึงการอยู่อาศัยระยะยาว ในเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบาย เพราะโครงการตั้งอยู่ติดถนนหลัก เส้นศรีราชาสวนเสือ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบ เหมาะกับการสร้างครอบครัวมากๆค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่หมูก็ชอบเป็นการส่วนตัวเลย นั่นก็คือการที่โครงการเขามีบ้านหลาย type ที่หลากหลายให้เลือก ถ้าเกิดว่าคุณชอบบ้านที่มีพื้นที่รอบบ้านที่กว้างขวาง เผื่อไว้สำหรับการปลูกต้นไม้ จัดสวนสวย หรือเพิ่มเติมพื้นที่อเนกประสงค์ ถือว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ ตอนนี้โครงการ Derposh Grand Sriracha พร้อมเปิดให้เข้าชมบ้านตัวอย่าง และมีบ้านพร้อมอยู่ให้คุณได้จับจองสำหรับการอยู่อาศัยเอง หรือสำหรับปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ข้อมูลด้านล่างนี้ค่ะ ยุคนี้จะหาบ้านไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้านในจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าโซนไหนก็ตาม เพียงกดติดตามบ้านดีรีวิวไว้ รับรองว่าคุณจะได้อัปเดตโครงการบ้านใหม่ๆก่อนใคร หรือจะเป็นข้อมูลข่าวสารและคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดชลบุรี ก็สามารถรู้ก่อนใคร รับรองว่าจุใจค่ะ ติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการไหน รอติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ